พี่น้องแข่งกินบักโม แข่งกินบักโม แข่งกินบักโมเป่าแป้ง
คนที่สองเป่าแป้ง คนที่สี่เป่า
ยายปัว ยายปัว
ผู้หญิงเป่า ผู้หญิงเป่า
ยายจื้น ยายจื้น เร็วๆ ยายจื้นเร็วๆ ยายจื้นเร็วๆ ยายจื้น ยายจื้นเร็วๆ ยายจื้น ยายจื้นเร็วๆ ยายจื้นเร็วๆ เร็วๆ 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 ว้าย ยายปัว ยายจื้น ยายจื้นชนะ
ได้แล้วค่ะ เอาหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่หมู่ที่ 4 ค่ะ
เอ๊
อันนี้เชิญท่านประธาน
ให้ถามอีกจืดนะค่ะ แถวว่างๆ กัดบักแตงจะได้มากัดไว้แท้ อันแถวที่นี่กัดบักแตงกับว่าหรอ
ผู้กันรุ่น ย่านเป่าลูกโป่งบ่ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูเอาเรื่อง ดูเอา บ่ได้หยัง
ไปข้อแข็ง
ต้องถามความรู้สึกของน้องชมพู่ เป็นจังได๋ ป้อนบักแตงยายจื้นเป็นจังได๋ แข้วบ่มี ฮะ เออ เอา มีความรู้สึกเป็นยังไง มองครู มองไทยเดียวกัน
เอาจริง ให้เดมา ให้เดมา
มา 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 มึงไหน คือชำนาญอยู่ เป่าลูกโป่งเป็นหยังคือบ่ชนะยายจื้น
จักจริงนะ แห่งเป่าใส่แห่งใหญ่ใหญ่ออกจะได้บ่แตกจักเทื่อ เลือดไหล
แตงว่าเอาหนีจากเข้าไปแล้วไล่สวบเอาตัว
บ่ บ่ หนูขอโทษ หนูแค้นกล้วย
ขอบคุณค่ะ เกมนี้กลุ่มที่ 4 นะครับ
คุณครูคะ คุณครูคะ
ขอเชิญท่านประธานมอบรางวัล
คุณครูคะ หนูขอฟ้องค่ะ
อะไรอีก
เด็กหญิงป่วงศูนย์ให้หนูน่ะ ดูหน้าหนูสิคะ ก็เฟี้ยงแป้งใส่หน้าหนูไหมคะ
โอ้ย คุณป่วงอย่าทำอย่างนั้น มันเปลืองแป้ง
โอ้
ต้องบอกว่าหมู่ที่ 4 ที่ได้รางวัลชนะเลิศนี่ต้องบอกว่ากองเชียร์เขาเยอะมากเลยนะ
ใช่ สุดยอด
กองเชียร์เยอะมาก
เก็บเข้าที่ด้วย ปิ้นทางใหม่ ปิ้นทางใหม่ เอาเก็บเข้าที่ด้วย ขอบคุณนักเรียนทุกๆ คน
โอ้ พี่น้องม่วนหลาย
กินเร็วอยู่ดิ ที่แรกนี่ นี่ทีมที่ 2
อัน
ใส่ทีมทางไหนครูแอน
แม่น ทีมกินเร็วอยู่ แต่ว่าอันห่างกันไปค่าอันยำกล้วยแม่
ยายป่วง ยายป่วง ยาย
ผู้แอนคะ
จื้นเด้
เสียงไว้เพิ่นเสียงไว้
ไปบ้า
แอนแอน อันบอกเอาน้ำมันนี้กินเช่นกล้วย
อันลูกโป่งกูแหมจะได้จังไงออกไงออกบ่แตกเป็นนักเกียร์แหม เตี้ย ปอบเอ้ย
ขอน้ำ
เรียนแขนค่ะ
อันนี้ยิ้มพวงทำไมขาวขึ้นนะ
มวนมวนนี่ดีอาจารย์โอ้ยสุดยอดพี่น้องทั้งบ้าน
ขอโทษค่ะคุณครูขา
จังไดคะ
ลูกโป่งฉันใหญ่โตทะเบียนใหญ่ออกใหญ่ออก
บ่เปื้อนจังได๋ บ่ได้เป่ายายป่วงเอาสาด
ครับลูกโป่งฉัน
เอาออกให้เนี่ย
บ่แม่นหยังดอกสาดออกสิลูกโป่ง
ยายป่วงเอาแป้งสาด
ของเขามันบาง
แล้วอิจฉาระวังเฮางามกว่าเรา
เขาเลือกได้อัน
เต็มหูอยู่
สิว่าหยิกบ่แมนเพราะว่าครูยืนกำกับอยู่สู่หมองอยู่
หวานข่อยเกือบคุณข่อยเชื่อเจ้ามี
เอาเด็กชายแหลมมายืนมั่วครูทำไมเนี่ย
เออ
ไปนั่งที่เลยครูเด็กชายแหลมเนี่ย
ป้าป้าบอกครูประกาศให้แอดมินเอาข้าวมาขี่
โอ้ยหิวข้าว
เพิ่นเห็นไฟ
เอ๊ะหมู่ที่สี่ของเราชนะค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
แสดงดี เข้าทาต้นละ
รางวัลชนะเลิศเฮามีบ่นี่
แจกเงินนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ฝากอีกครั้งเซรั่มคาร่านะครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องม่วนคักม่วนแน่
ครับ ประมาณ14 วันด้วยพี่น้องนับนุ่มโจฝากน้ำเด้อนะครับสำหรับผู้สนับสนุนดอลลาร์ในค่ำคืนนี้พี่น้องหาซื้อได้ที่
แขวว่ามีบักแตงโมเบิดก่อนหมู่เลย
Shopee
หรือว่าจะเป็นไลน์แอดนะคะ
ลูดเลยไหม ลูดเลย ลูดเลย
แพงนะครับพิมพ์เข้ามา
ลูดเลย ลูด
คาร่า
ลูดบักแตงโมเลยวันนี้ลูดบักแตงโมป๊อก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 ไหลเอาเลยวันนี้นะ
ครับ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วหลังไม่มา
แต่ยิงมึงดู
เข้ามาเลย
ให้เรากระจกเขาเนี่ย
ให้น้องปันปัน500
บ่มี
เอาไงเจ้าไว้น่ะ
ปันปันเด้อเนาะ
เอาแว่น โอ้ โอ้
200 2,000 บาทให้น้องปันปันจากพี่ศรัทธานะครับแล้วก็บอกให้น้องปันปันอีก10 ใบจ้า
มามามาอีหลาอย่าไปหลอกเพื่อนละ
FC
เอ้า
พูดจาก
อีหลามามาอย่าไปหาหลอกอาจารย์นักดนตรีมาตา
แล้วก็
มันมาสาดน้ำเปา
ฝากให้อาจารย์แม็กกี้และอาจารย์ทินคนละ500
มันมาเป่าแป้ง
บาท
เบิ่งอย่ามีบ่อยู่ในหู โอ้พี่น้องม่วนหลาย
พระเอกต้นน้อย
เกม
1,500 บาท
ปาด
น้องรถเมย์ 1,500 บาท
อาจารย์ชิน อาจารย์ไม่กินเอาครับ อันนี้ต้นน้อย 1,500 บาท รถเมย์ 1,500 บาท แล้วก็อาจารย์มิก 1,000 บาท
ทุ่มเท ทุ่มเทเพื่อเพื่อนๆ หมู่สี่ เขียวบ่มี ฮะ โอ้ย บ่ได้เป่านำเขาจังได๋ เขาว่ายามไปฮอดเพิ่นย่านเฮางาม ยายปวงอิจฉาเฮาหลาย สาดแป้งใส่เฮา
นะครับ ศิลปินร่วมเล่นเกม ถือว่าเฮากับสลับ
โอ้ ยัน
ไม่มีสคริปต์นะครับ นะครับ แมวล่าเฮาก็แล้วแต่สิว่ากัน เพราะว่าบ่ได้ซ้อมกันนะครับ รายการแมวล่าแต่ละครั้งไม่ได้
โอ้ ม่วน ม่วนบ่ ม่วนบ่ ม่วนคักเนาะ
รายการที่พี่น้อง
สุดยอดบ่
จองตั๋ว
สุดยอดเลย
นะครับ เป็นรายการคือบ่ซีเรียส บ่ให้มึง
บ่ ที่จริงน่ะ สิเอาแบบให้ป้อนพร้อมกันบ่ บักโมป้อนพร้อมกันบ่
แต่ว่า
เออ บักโม
ถ้ารายการใหญ่ๆ
กับกล้วย
ก็คือรายการเราต้อง
กัดอันนี้เอามาข้างเลย อมไว้ได้บัดนี้
ฝากด้วย
บัดนี้
ผู้ใด
ไอ้ผู้
10
ข้าตั้งแต่เบิ่งกล้วยบัดนี้ บักแตงโมหนีจากเฮาอะไรสวมเอาบัดนี้
กระทักมาหลังไมค์อยู่ ซื้อบัตรจองตั๋ว เพราะว่าตอนนี้พี่น้องกำลังชมอยู่ประมาณเท่าไหร่
เขาในหูดังเหนียวเลยมาแฟน
6,700
6,700 พุ่นละ ขนาดสิ 5 ทุ่มแล้วพี่น้องยังหลายอยู่
เกมบ่ทันเบิดเลยค่ะ
เกมยังบ่ทันได้เบิดอีก มีแต่เกมมันๆ ทั้งนั้นเลย
ส่งตัวแทน แต่ว่ารอบนี้คือต้องใส่ทั้งเบิด
ครูแอนค่ะ
แม่น
หยังค่ะ
ก่อนสิเล่นเกมขอบคุณสะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณชุดคุณครูสวยๆ กับอุปกรณ์ลูกเสือจากแม่เสี่ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เสี่ยวทั้งเมืองนอกล่ะค่ะ แม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
โอ้ แม่
โอ้ เลิศหลาย
สนับสนุนเนาะ
ครับ ครับ
เอาขายแบบ
นี่ครับพี่น้องครับ หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรแพงนะครับ ทักมาได้เลย พี่น้อง เมืองขนาดในกลุ่มเปิดก็ยังม่วนใน
โอ้ สุดยอดหลาย ม่วน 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 พี่น้อง ม่วนหลาย ม่วนหลาย
ทั้งเวที เดี๋ยวตอนนี้กำลังปรับฉากแล้ว เริ่มแล้วนะฮะ เวทีกำลังปรับฉาก ทำฉากใหม่
ปกติพี่น้องเห็นแต่สิไฟออกมามุมเก่า แต่มื้อนี้ปลดไฟลงมาหมดเลย
เกือบแสนแล้ว
แม่น
เพิ่นว่า 10,000 หรือ 15,000
ใหม่แล้วก็ขึ้นผูก
เพิ่นว่า 15,000 เด้อล่ะ
แม่นครับ
แต่ว่า 15,000 ก็บ่ได้ละเนาะ
เปลี่ยนจากละครกลายเป็นโรงละครเพชรบ้านแพง แล้วเฮา
ที่นี่ที่บ้านแพง
เพราะว่าเฮาอยู่นี่ก็มีคนแสดงละครอยู่ ละครหยังปุลุก
ละครหยัง
ฮะ ละครลิงค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าตลาดอะไรนี่ก็ได้
ไปเลี้ยวไปพ่อพอดี
โรงละครนี่คือโรงละครบ้านแพง ตอนนี้กำลังปรับฉากใหม่ เฮ็ดฉากใหม่ แล้วก็โชว์ใหม่พี่น้องครับนี่ เออ นะบุ้ยเพิ่นหันไปพุ่น เอา
ขึ้น
กำลังเห็นอยู่ข้างในพุ่น
ขึ้นเริ่ม
เขาเห็นอยู่ฉากอยู่ข้างในนี่นะ
สิบ่ได้รับไปนอนจากนี่ฮอดมื้ออื่นนี่จักสิแล้วบ่แล้ว
แม่นครับ
เพราะอลังการงานสร้างครับ
แม่นครับ กำลังปรับทั้งเวทีด้วย เวทีแล้วก็ยื่นฟลอร์ ยื่นแคทวอล์กออกมาอีก
โอ้ย ยาวมาเกือบเป็นพุ่น เป็นกิโล
หนูบอกแล้วว่าร้องห้าเพลงก็ยังเดินไปไม่จบ
นั่น
เวทียาวอีหลีน้องแอน บ่นั้นสันยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกต่างหาก จักสิหามองขึ้นมองลงทางใดบัดนี้
แล้วมีระบบแบบวูบวับไฟวูบวูบ
แล้วที่สำคัญหนูได้ยินมาว่า คือเวลาเราไลฟ์สดเนี่ย
เบิ่งหน้าแต่ละคน
การแสดงในวันที่ 10 11 เนี่ยค่ะ สิบ่ได้มีแค่ฉากบนเวที
มีอีหยังอีก
มีอีกเยอะแยะ
พี่น้องในไลฟ์สดหัวหลาย
พี่น้องต้องมาตามเบิ่ง
ใช่
แม่น
พลาดบ่ได้เด้อ พลาดบ่ได้
ตั้งเป้าไว้ 10,000 ตอนนี้มีอยู่ 3,000 คนพอดีเลย เหลืออีก 7,000 เฮ็ดจั่งใดเฮา
เอาพี่น้องเข้ามาแต่ละวัน
นี่แหละ เอาลองซื้อเบิดสุคนอยู่นี่ ตรงนี้นี่ 6,000
พี่น้อง
6,600 คนบวกกับ 3,000 อยู่ข้างในนี่
โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูมาลงคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งใหม่ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เมาจนฟิวขาด